สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวอินดีมนะครับแล้วก็เพื่อนๆคนใหม่นะครับที่เข้ามาในห้องนี้ทุกท่านเลยผมโอมครับแนนนี่ค่ะวันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดคุยกันนะครับในการที่เราจะแนะนําบริษ MM, ัทอ,อ,อินดีมคืออะไรอินดีมคือธุรกิจเกี่ยวกับอะไร,รแล้วทุทกทท่านเนี่ยสามารถที่จะมีไรายได้กับธุรกิจนี้ได้อย่างไรได้บ้างสําหรับคนที่เข้ามาใหม่แล้วก็ยังไม่ได้ทราบเลยนะคะว่าจริงๆแล้วบริษัทอินดีมเนี่ยเป็นใครมาจากไหนอะไรยังไงเราต้องเกริ่นก่อนเลยนะคะว่าจริงๆแล้วบริษัทอินดีมเนี่ยถือว่าเป็นการรวมตัวจาก ชาในด้านต่างๆเลยแล้วก็มีแนวความคิดมีเป้าหมายเดียวกันแล้วเราก็มาอยู่ร่วมกัน บริษัทอินดีมครับเกิดขึ้นจากแนวความคิดของ4คนด้วยกันที่มีความคิดในทิศทางเดียวกันเกี่ยวกับการกระจายรายได้ไม่กระจุกหรือเรียกว่าโซเชียลแอนต์เปรียสนั่นเองว่าแต่โซเชียลแอนต์เปรสนี่จริงๆแล้วมันคืออะไรคะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่แล้วก็ยังแบบไม่ทราบเรื่องนี้เลยโซเชียลแอนต์เปรีสครับคือการกระจายรายได้สู่คนทุกๆคนที่อยู่ในวงจรธุรกิจนั้น,น,นครับในวันนี้เนี่ยการทําธุรกิจในทุกๆธุรกิจเนี่ยมันจะเริ่มจากผู้ผลิตนะครับไปจนถึงผู้บริโภควันนี้เนี่ยคอนเซปต์ของโซเช ของเราสามารถที่จะทําให้ทุกๆคนที่อยู่ในวงจรแบบนี้เนี่ยมีรายได้มั่งมีแล้วก็พอเพียงกับทุกๆคนเลยครับอ๋อคือพูดง่ายๆว่าวันนี้คนที่เข้ามาเนี่ยคือสามารถมีรายได้แบบกระจายอย่างทั่วถึงแล้วก็ไม่กระจุกเปนก้อนใช่ไหมครับถูกต้องครับ สำหรับผู้บริหารนะคะที่เมื่อกี้บอกว่ามีผู้บริหาร4ท่านด้วยกันที่มีความเชี่ยวชาญจากด้านต่างๆเนี่ยอยากทราบมากเลยว่ามีใครบ้างผู้บริหารท่านแรกนะครับก็คือพี่ก้องอายุน้อยร้อยล้านของเรานั่นเองเราอาจจะคุ้นชื่อคุ้นหูกันบ้างนะครับกับตามรายการต่างๆในทีวีอย่างเช่นอายุน้อยร้อยล้านบ e s t s เ l อ e r หรือเป็นรายการอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับธุรกิจสตาร์ทอัพหรือ SME ในเมืองไทยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพี่ก้องของเราเนี่เองนะครับที่เป็นเบื้องหลังของผู้ประสบความสําเร็จหรือผู้ผลักดันให้กับธุรกิจประเภทนี้หรือธุรกิจใหม่่ๆทีีเกิดขึ้้นนนนใวั พี่ก้องก็มาดํารงตําแหน่งประธานบริษัทครับเพื่อที่จะช่วยเหลือทําให้บริษัทนี้แล้วก็ธุรกิจของทุกๆท,ท,ท่านเนี่ยเติบโต,โตรวดเร็วตั้งรากฐานที่มั่นคงโดยใช้สื่อหรือความถนัดของพี่ก้องเนี่ยในการที่จะทําให้ธุรกิจของทุกๆท,ท่านหรือบริษัทอินดี้ของเราเนี่เองเป็นที่รู้จักมากขึ้นในระยะเวลารวดเร็วครับโแค่คนแรกเปิดตัวมันนี่ก็ตื่นเต้นแล้วนะคะสุดยอดมากๆเลยสําหรับคนนี้นะคะพี่ก้องนั่นเองแล้วคนต่อไปนี่คือใครคะคนต่อไปนะครับคือพี่ตงหรือหมอมหลวงพยศครับหมอมหลวงพยศท่านนี้เนี่ยเป็นผู้ า finance หรือการเงินนั่นเองวันนี้เนี่ยในการเปิดบริษัทมาไม่ว่าจะเป็นธุรกิจประเภทไหนก็ตามนะครับสิ่งสําคัญก็คือการจัดการทางด้านการเงินหรือการวางแผนทางด้านการเงินนั่นเองครับบริษัทที่เปิดขึ้นมานะครับแล้วประสบปัญหาส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่ปิดปิดกันไปเกิดขึ้นจากการบริหารการเงินที่ผิดพลาดการวางแผนการเงินที่ไม่ถูกต้องครับทางพี่ตงหรือหมอหลวงพอยศของเรานี่เองนะฮะท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการวางแผนการเงินและการจัดการทางด้านการเงินครับอย่างเช่นภาษี cash f l o ของบริษัทเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะมั่นใจได้เลยครับ ว่าบริษัทเนี่ยมีโอกาสน้อยมากๆเลยที่จะมีปัญหาด้านนี้ครับยอดมากค่ะแล้วคนต่อไปของเราท่านหนึ่งนะครับที่สําคัญมากๆเลยนะครับคือพี่โจครับที่สมภพปั้นสีท่านนี้เนี่ยเรียกว่าประสบการณ์ด้านธุรกิจการบริหารงาน,าน,เ,นเรียกว่ามีประสบการณ์สูงมากๆเลย นะครับท่านเคยบริหารบริษัทที่มียอดขายหลัก1นึ่งแสนล้านบาทต่อปีมาแล้วท่านบริหารในทุกๆด้านเลยนะครับรวมถึงท่านก็มีประสบการณ์ในการบริหารเป็นเบื้องหลังและเป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัทขายตรงบริษัทเครือข่ายเนี่ยหลายๆบริษัทมากเลยยอดขายแต่ละบริษัทที่ท่านเข้าไปบริหารหรือเป็นที่ปรึกษาเนี่ยไม่ต่ำกว่า500ล้านบาทเลยทีเดียวที่สําคัญท่านนี้มีบทบาทพิเศษครับในการที่จะมาซัพพอร์ตหรือสนับสนุนธุรกิจอินดีมให้เติบโตไปอย่างรวดเร็วแล้วก็มั่นคงท่านรู้จักพาร์ทเนอร์ที่ ยะมมากมากซึ่งแบรนด์เหล่านั้นครับท่านกําลังดิวเพื่อจะให้เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็เข้ามาเป็นพาร์ทเนอร์ของอินดีของเรานั่นเองครับคือพูดง่ายๆเลยนะคะว่าพาร์ทเนอร์ของเราท่านนี้เนี่นอกจากว่าจะมีประสบการณ์ทางธุรกิจโชกชนแล้วเนี่ยยังมีเบื้องหลังแล้วก็คอนเนคชั่นที่แน่นมากกับกด้านต่างๆด้วยขอพูดถึงผลงาน <c oughs> ของพี่โจของเราก่อนละกันนะคะที่เมื่อกี้พูดว่าโอ้โหพี่มีคอนเนคชั่นมากมาย <c oughs> ใช่ไหมคะเรามีที่ได้ดิวไว้เรียบร้อยแล้วนะเป็นพาร์ทเนอร์ที่ถ้าพูดชื่อมาทุกคนอ๋อแน่นอนก็คือออททีีีีววรรรายยยไดด้้้้คค่่ะะะัันนนกก็จบบเเแลพ 2นะคะก็คืออายุน้อยร้อยล้านนั่นเองนะคะแล้วก็ยังมีข่าวดีด้วยนะคะว่ามีอีกหนึ่งพาร์ทเนอร์คนสําคัญที่ทุกคนรู้จักแน่นอนนะคะ,ะอย่างคุณบุรินนะคะที่วันนี้นะคะก็ให้ดิวพิเศษเพราะว่าคุณบุรินนะคะได้นําเข้ารถยนต์หลากหลายยี่ห้อเลยนะคะให้ดิวพิเศษแก่ชาวอินเดียค่ะเป็นส่วนลดพิเศษในการที่เราจะเปลี่ยนรถในการจะซื้อรถในอนาคตค่ะอีกหนึ่งพาร์ทเนอร์นะคะก็คือบริษัท JP Insurance นั่นเองคะ่ะก็มีแต่ยักษ์ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะคะคุณโอมซึ่งในอนาคตเนี่ยก็ยังมีอีกหลากหลาย บริษัทหลักหลายแบรนด์นะคะที่เราย่งดืกันต่อไป มาเปิดตัวให้เห็นกันอีกค่ะส่วนพาร์ทเนอร์คนสุดท้ายนะคะคนนี้ต้องบอกเลยว่าไม่พูดถึงมไม่ได้เลยเมื่อกี้เรามีแบบสาขาต,ต่างๆแล้วใช่ไหมคะคนสุดท้ายคือใครล่โอมคนสุดท้ายคือผมเองนะครับนี <c oughs> ่ผู้บริหารของเราเลยครับมันนั่งอยู่ตรงนี้ด้วยเลยเอ่อ่ออมนะครับประสบการณ์ของผมเนี่ยก็คือบริหารหลังบ,บ้านของบริษัทที่เป็นบริษัทเครือข่ายเนี่ยมาหลายบริษัทนะครับแต่ละบริษัทเนี่ยก็มียอดขายไม่ต่ำกว่าพันล้านที่ผมทำกันมาที่สําคัญส่วนตัวของผมก็เคยอยู่ในบทบาทของนักธุรกิจมาก่อนหรือเป็นสมาชิกขออองงาาาายยยตรรมมกก่่่นนเเีได้วผูใ2บบทล เป็นทั้งสมาชิกและเป็นผู้บริหารเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยประสบการณ์15ปีในธุรกิจเครือข่ายของผมเนี่ยผมสามารถสนับสนุนทุกๆท,ท,ท่านให้เติบโตไปได้อย่างมั่นคงแน่นอนครับฟังแบบนี้เราก็อุ่นใจเนาะฟังแล้วก็ใจชื้นนะคะวันนี้เราเห็นอนาคตของเรานะคะว่าสดใสแน่นอน,นะคะ่ะวันนี้เรามีพาร์เนอร์หรือว่าหุ้นส่วนทั้ง4คนนะคะที่เปิดทางให้เราทุกทิศทางเลยนะคะ สิ่งที่หลายๆคนนะคะโดยเฉพาะคนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่สงสัยจังเลยว่าแล้วทำไมบริษัทอินดีมถึงตั้งใจเปิดตัวโดยใช้ระบบเน็ตเวิร์กมาร์เก็ตติ้งหรือว่าเปิดตัวเป็นบริษัทเครือข่ายนั่นเองสำหรับข้อดีนะคะของการทําการตลาดแบบธุรกิจเครือข่ายนะคะอันดับแรกนี้ก่อนละกันค่ะนี่จะเล่าให้ฟังสําหรับคนที่ยังไม่ได้ทราบที่มาที่ไปของการทําการตลาดแบบทั่วไปนะคะซึ่งโดยปกติแล้วน,นี่ขอพูดถึงเรื่องนี้ละกันค่ะที่เรียกว่าซัพพลายเชนหรือว่าวงจรของการกระจายสิ ินค้าออกสู่ท้องตลาดการตลาดปกตินะคะถ้าเกิดว่าสินค้าชิ้นนี้นะคะรวมเป็น100%เ็นต็มนะคะเราจะแบ่งแบบนี้ค่ะก็คือ30%ก้อนแรกนะคะรวมผู้ผลิตรวมเพาอปลูกรวมอะไรแล้วแล้วกันเนาะอันเนี้ยคือ30%ซึ่งกว่าจะส่งผ่านตรงกลางนะคะหรือว่าพ่อค้าคนกลางเป็นค้าส่งค้าปลีกบวกค่ามาร์เก็ตติ้งต่างๆการตลาดต่างๆจ้างพรีเซนเตอร์เรียบร้อยแล้วนะตรงนี้70%ซึ่งกว่าจะส่งไปถึงผู้บริโภคมันก็จะร0อเนเต็มพอดีหมายความว่า ที่ผ่านมาแทนที่เราจะได้ซื้อสินค้าในราคาแค่30%เรากลับต้องเป็นคนจ่ายค่าอะไรมากมายก้อนกลมๆตรงนี้แล้วเราก็ใช้มันใน100%เต็มคำถามที่เกิดขึ้นนะคะก็คือทำไมถึงต้องมี70%ทําทำไมถึงต้องผ่านอะไรเยอะๆมากมายแล้วถ้าวันนี้มันมีระบบซักระบบที่สามารถโยกผลประโยชน์ตรงกลาง70%ให้กับ คนที่เป็นคนซื้อเลยจะยอดเยี่ยมแค่ไหนนี่แหละคะ่ะคือที่มาของเนฤฤ็ตเวิร์กมายเกตี้แทนที่เราจะไปผ่านจ่ายให้พรีเซนเตอร์คนนน้นคนนี้ไปวางบนชั้นนน้นชั้นนี้ดีกว่าไหมที่คนที่เป็นคนซื้อจะได้70%ก้อนนี้แล้วช่วยกันทําการตลาด หรือปกติแล้วนะครับเราเนี่ยเวลาซื้อของเราเดินเข้าไปซื้อของผ่านที่ไหนกันบ้างอย่างเช่นโชว์บอยแถวบ้านเราแมคโครโรตัสบิ๊กซีเดออะมลล์เซนทันแฟมิลีม่มาร์ทต่างๆนะครับร้านค้าแบบนี้นะครับหรือห้างสปปรรพสินค้าแบบนี้ถามว่าเราเคยได้เงินคืนไหมครับก็มีแบบเป็นพอยต์เป็นอะไรต่อไปอมาปมีสแตแมป์มลอย่างเงี้ยโอเคอาจจะได้รู้สึกว่าได้ซื้อของถูกมากขึ้นนิดหน่อยนะครับจะดีกว่านี้ไหมนะครับแค่ เราทำการเปลี่ยนที่ซื้อที่กินที่ใช้และสามารถสร้างรายได้ให้ดูแลตัวเราและครอบครัวของเราได้ครับอืมคือพูดง่ายๆว่าทุกอย่างที่เราซื้อในชีวิตประจำวนันเรามีเอี่ยวกับรายได้และผลตอบแทนนั้นด้วยนั่นเองใช่ไหมคะถูกต้องครับและที่สำคัญนะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยชวนเพื่อนๆของเรามาเปลี่ยนที่ซื้อที่กินที่ใช้เราก็จะสามารถมีรายได้เพิ่มขึ้นได้อีกครับ สำหรับสินค้าของบริษัทอินดีมนะครับเรามีคอนเซ็ปต์อย่างนี้ครับว่าเราจะใช้นวัตกรรมของไทยและนวัตกรรมของต่างประเทศเข้ามารวบรวมกันเป็นสินค้า1ชิ้นครับสินค้าของเรานะครับก็จะใช้นวัตกรรมของคนไทยนี่เองอย่างเช่นตัวมูสล้างหน้าตัวนท์ครีมหรือเดย์ครีมของเราเนี่ยก็จะมีสารสกัดหนึ่งครับที่สกัดมาจากข้าวหอม S <S อของจังหวัดหนึ่งนะทางจังหวัดทางแม่ห้องสอนของเรานั่นเองข้าวชนิดนี้เนี่ยมีคุณสมบัติพิเศษยังไงบ้างนะครับข้าวชนิดนี้เนี่ยก็จะเป็นข้าวที่ใน1่รวงเนี่ยมี3สีด้วยกันเราก็นําไปวิจัยครับออกมาแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าข้าวชนิดนี้เนี่ยมีสารแกรมมาออริจินอลสูงมาก,มากเลยเราก็เลยมาทําการต่อยอดการวิจัยออกมาแล้วก็ผลิตออกมาเป็นสารสก,กัดเมื่อเป็นสารสกัดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เอาเข้ามาในโรงงานเพื่อจะทําการผลิตออกมาเป็นไน์ครีมเดย์ครีมของเรานี่เองครับในส่วนของน้ําแร่นะครับโรงงานที่เป็นพาร์ทเน ไม่ได้ตั้งใจที่จะตั้งโรงงานขึ้นมาแต่เขาอยากจะไปทารีสอร์ทเขาซื้อที่ดินแถวเชียงรายอําเภอแม่ลาวเพื่อที่จะทารีสอร์ทแต่หลังจากนั้นเนี่ยมันจะต้องมีการสำรวจพื้นที่เนาะสำรวจไปมาเนี่ยเราก็ไปพบเจอตา,าน้ําพุตานียนะครับสิ่งที่สังเกตได้เนี่ยก็คือว่าตาน้ําตัวนี้เนี่ยมันไหลออกมามันพูออกมานะครับแล้วไหลผ่านพืชพันธุ์หรือต้นไม้ตรงไหนเนี่ยต้นไม้ต้นนั้นเนี่ยเติบโตแล้วก็เจริญงอกงามมากมากเลยอย่างเช่นลำไยเนี่ยเล็กกว่ากำปั้นของผมนิดเดียวเองครับใน กว่าปกติที่เราเห็นตามร้านค้าเนี่ยประมาณเกือบเท่าตัวอ้ก็คือสมบูรณ์มากๆสมบูรณ์มากๆทีนี้เราก็เลยรู้สึกว่าน้ําพุตัวนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆเราก็ทําการส่งตรวจที่กรมวิทยาศาสตร์ผลปรกากฏออกมาว่าเป็นน้ําพุแร่เย็นครับที่มีสารแคลเซียมแมกนีเซียมฟอสฟอรัสเนี่ยสูงมากเทียบเท่ากับน้ําแร่พุเย็นนําเข้าจากฝรั่งเศสยี่ห้อนึงตัวน้ําแร่ของเราเนี่ยเรียกได้ว่ามีคุณสมบัติใกล้เคียงกับน้าแร่ชนิดนี้เลยเราก็เลยทําการต่อยอดครับว่าตอนแรกๆเนี่ยเขาก็ไปบรรจุขวดขายเนาะเสร็ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยทางเจ้าของโรงงานนะครับก็มีลูกชายคนหนึ่งซึ่งลูกชายคนนี้เนี่ยทำงานเป็นนักวิทยาศาสตร์อยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสครับนักวิทยาศาสตร<ม>์ทางด้านการผลิตสกินแคร์โดยเฉพาะเลย<ม>เราจะรู้จักแบรนด์นี้ดีเป็นแบรนด์ที่ราคาหลักหมื่นแน,น่ๆ<ม>นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เลยชวนให้ลูกชายกลับมาทําโรงงานสกินแคร์ของเรา่นเองสิ่งที่เราได้เปรียบก,ก็คือว่าวันนี้เนี่ยทางลูกชายของเขานะครับก็มีคอนเน็กชันเก่าของเขาในที่ทํางานเก่าของเขาในการที่ซื้อสารสกัดจากต่างประเทศ เข้ามาในราคาที่ถูกมากๆเลยครับสารสก,กัดนั้นเนี่ยถ้าเกิดเอานํามาขายในเมืองไทยเนี่ยก็หลักหมื่นกันเลยทีเดียวของเรานั้นน่ะนำเข้ามาแล้วผลิตออกมาเนี่ยนะครับขายในราคาแค่หลักผันต้นๆแค่นั้นเองครับ เราก็จะมีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเส้นผมนะครับเป็นชุดแชมพูแล้วก็โทนิกฉีดผมครับชุดนี้เนี่ยน่าใช้มากๆเลยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราได้สารสกัดที่ดีมาเยอะแยะมากมายนะครับอย่างเช่นโสมเราไม่ได้มาโสมแค่ประเทศเดียวเรามาทั้งโสมไทยโสมเกาหลีโสมรัสเซียโสมจีนครับ<อ>ที่สําคัญเรามีกระเมงคน<ำ>อาจจะงงว่ากระเมงคืออะไรเ <กำ S 1> นาะกเมงคืออะไรครับกระเมงจริงๆแล้วเนี่ยมีคุณสมบัติช่วยในเรื่องของการเกิดใหม่ของเส้นผมนะครับมีผลวิจัยมีงาน วิจัยลองรับเยอะแยะมากมายนะครับที่เกี่ยวกับว่ากระเมงเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ ที่ให้ผลได้เหมือนกับไมน็อกซิดิลไมน็อกซิดิลคือเป็นยารักษาสําหรับคนที่มีปัญหาเรื่องเส้นผมหัวร้านผมร่วงอะไรอย่างนี้นะครับสามารถที่จะช่วยเหลือตรงนี้ได้และที่สําคัญนะครับเราก็มีผลิตภัณฑ์อื่นๆในไลน์ของอาหารเสริมอีกเยอะแยะมากมายครับที่อยากจะให้ทุกๆท่านเนี่ยได้ลองศึกษากันดูนะครับเราสามารถไปศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของบริษัทอินดีมได้ทางเพจอินดีมไทยแลนด์ครับและข้อมูลอื่นๆที่ผู้นําของท่านแจ้งไป